พระธรรมเพลงคร่ำครวญ บทที่หนึ่ง โอ กรุงที่เคยมีพลเมืองหนาแน่นกลับอ้างว้างเสียแล้ว กรุงที่เคยยิ่งใหญ่ ในหมู่ประชาชาติ กลับเป็นเหมือนหญิงม่ายเสียแล้ว กรุงซึ่งเคยเป็นราชินีในหมู่แว่นแคว้นต่างๆ กลับตกเป็นทาสเสียแล้ว ยามค่ำคืนเธอร่ำไห้อย่างขมขื่น น้ำตาไหลอาบแก้ม ในบรรดาคนรักของเธอ ไม่มีสักคนที่ปลอบโยนเธอ สหายทั้งปวง ก็ทรยศเธอ พวกเขากลับกลายเป็นศัตรูของเธอ หลังจากทุกลำเค็ญและกรำงานหนัก ยูดาห์ ก็ตกเป็นเชลย เธอไปอยู่ท่ามกลางประชาชาติต่างๆ ไม่พบที่พักพิง บรรดาผู้ตามล่าเธอก็ไล่ทันเธอ ในยามที่เธอทุกข์เข็ญ ถนนหนทางสู่ซิโยนคร่ำครวญหวนให้ เพราะไม่มีใครมางานเทศกาลตามกำหนด ประตูเมืองทั้งหมดก็เริดร้าง บรรดาปุโรหิตของเธอทอดถอนใจ บรรดาหญิงสาวของเธอก็โศกเศร้า ตัวเธอเองก็ทุกข์ทรมานขมขื่น ศัตรูของเธอกลับกลายเป็นนาย อริทั้งหลายของเธอเบิกบานสำราญใจ เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงนำความทุกข์ระทมมาให้เธอ เพราะบาปมากมายของเธอ ลูกเล็กเด็กแดงของเธอตกไปเป็นเชลยต่อหน้าศัตรู ความโอ่อ่าตระการทั้งปวง พรากไปจากธิดาแห่งซิโยนเสียแล้ว เจ้านายของเธอเป็นเหมือนกวาง ที่หาทุ่งหญ้าไม่ได้ ต้องหนีไปต่อหน้านักล่าอย่างอ่อนแรง ในยามทุกข์ลำเค็ญ และต้องระหกระเหิน เยรูซาเล็มก็หวนระลึกถึงสิ่งเลอเลิศ ที่เธอเคยมีในวันเก่าก่อน เมื่อพลเมืองของเธอ ตกอยู่ในเงื้อมมือของศัตรู ไม่มีใครช่วยเหลือเธอ เหล่าศัตรูมองดูเธอ และหัวเราะเยาะความย่อยยับของเธอ เยรูซาเล็มได้ทำบาปอย่างใหญ่หลวง ดังนั้นเธอจึงแปดเปื้อนมลทิน บรรดาคนที่เคยยกย่องเธอก็เหยียดหยามเธอ เพราะเห็นความเปลือยเปล่าของเธอ เธอเองสะอื้นไห้และหันหน้าหนี ความโสโครก ฝังแน่นในอภรณ์ของเธอ เธอไม่ใส่ใจ อนาคตของเธอ ความล่มจมของเธอน่าใจหาย ไม่มีใครปลอบโยนเธอ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดทอดพระเนตรความทุกข์ลำเค็ญของข้าพระองค์ เพราะศัตรูชนะเสียแล้ว ศัตรูฉวยสิ่งล้ำค่าของเธอไปหมด เธอเห็นคนต่างชาติบุกเข้ามา ในสถานนมัสการของเธอ ล้วนแต่เป็นชนชาติต่างๆซึ่งพระองค์สั่งห้าม ไม่ให้เข้ามาท่ามกลางชุมนุมประชากรของพระองค์ พลเมืองของเธอสะอื้นไห้ ขณะเสาะหาอาหาร เอาของมีค่าออกมาแลกอาหารเพื่อประทังชีวิต ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดทอดพระเนตร และทรงใคร่ครวญดูเถิด เพราะข้าพระองค์ถูกเหยียดหยาม พวกท่านที่ผ่านไปผ่านมาไม่รู้สึกรู้สาอะไรบ้างเลยหรือ จงมองไปรอบๆเถิด มีความทุกข์ใดบ้างเหมือนทุกข์ที่เกิดแก่ข้าพเจ้า ทุกข์ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงบันดาลแก่ข้าพเจ้า
หวังว่าพี่น้องจะได้ข้อคิดจากการอ่าน เพลงคร่ำครวญบทที่หนึ่งนะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือนหรืออาจจะแตกต่างจากข้อคิดของผมก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญสถานการณ์ในชีวิตอย่างไรและพระเจ้าต้องการจะสอนพี่น้องอย่างไรผมได้ข้อคิดอยู่ในข้อที่สิบแปดครับพระคัมภีร์บันทึกไว้ว่า พระยาเวห์ทรงชอบธรรม แล้วเพราะข้าพเจ้าได้ขัดขืนพระบัญชาของพระองค์ ทุกชนชาติโปรดฟังและมองดูการทนทุกข์ของข้าพเจ้า คนหนุ่มและคนสาวของข้าพเจ้าตกไปเป็นเชลยแล้ว นี่คือบทเพลงซึ่งเยเรมีย์เป็นผู้เขียนแสดงถึงการเศร้าโศกเสียใจที่เห็นประชาชนอิสราเอลนั้นต้อง ตกไปเป็นทาสและทนทุกข์ทรมานจากการกดขี่ข่มเหงของบาบิโลน ความทุกข์ยากความอับอายความโศกเศร้า ที่อิสราเอลได้รับนั้นเกิดจาก การกระทำบาปของเขาเอง ไม่ได้เกิดจากการที่พระเจ้าไม่ยุติธรรม หรือไม่ได้เกิดจากการที่พระเจ้าไม่ปกป้องพวกเขา คนอิสราเอลรู้ตัวดีว่าพระเจ้าทรงยุติธรรม และพวกเขายอมรับการตีสอนของพระองค์โดยไม่บ่นต่อว่าพี่น้องครับ มีพระคัมภีร์ตอนหนึ่งได้บอกไว้ว่าหว่านสิ่งใดก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้นอันนี้ก็คือกฎเกณฑ์ของพระเจ้าซึ่งเหมือนกับกฎเกณฑ์ในฝ่ายธรรมชาติเมื่อเราหว่านเมล็ดข้าวในอนาคตเราก็จะเก็บเกี่ยวต้นข้าวเมื่อเราหว่านเมล็ดข้าวโพดในอนาคตเราก็ต้องเก็บเกี่ยวเมล็ดข้าวโพดนี่ก็คือกฎเกณฑ์ทางฝ่ายธรรมชาติและเป็นสิ่งเดียวกับกฎเกณฑ์ในฝ่ายวิญญาณผลที่เราได้รับในวันนี้เกิดจาก เหตุบางเหตุในอดีตอย่างแน่นอน พี่น้องครับถ้าเราในปัจจุบันนี้เรากำลังมีความทุกข์ยากลำบากสิ่งนั้น ไม่ว่าจะเป็นการทุกข์ยากลำบากเรื่องการเงินไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ยากลำบากเรื่องครอบครัว หรือไม่ว่าการจะเป็นการทุกข์ยากลำบากในเรื่องใดๆก็ตาม สิ่งนั้นเป็นไปได้ไหมครับว่าอาจจะเกิดมาจากการไม่เชื่อฟังพระเจ้าในอดีตของเรา นั่นคือเหตุ นะครับผลที่เกิดขึ้นที่เรากำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ความขาดแคลนเรื่องการเงินความทุกข์ยากลำบากในเรื่องความเป็นอยู่ในเรื่องการงาน เป็นไปได้ไหมครับเกิดจากการไม่เชื่อฟังพระเจ้าในอดีตไม่เชื่อฟังผู้รับใช้พระเจ้าในอดีตของเรา ผมเองและภรรยาดูแลคนเยอะแยะตั้งแต่ เกือบสามสิบปีที่ผ่านมาเราก็มีประสบการณ์บางทีเมื่อเราตักเตือนสมาชิกว่าอย่าไปลงทุนอย่าไปเป็นเจ้าของธุรกิจเพราะเรารู้ว่า ของประทานของเขา อาจจะไม่เหมาะกับการเป็นเจ้าของธุรกิจแต่ของประทานของเขาอาจจะเหมาะกับการเป็นพนักงานหรือเป็นลูกจ้างน่าจะเหมาะสมกว่าเราได้มองเห็นและเราก็ได้ตักเตือนและเราก็ได้แนะนำพี่น้องบางคนก็เชื่อฟังและก็ได้รับสิ่งที่ดีมีพี่น้องครอบครัวหนึ่งตอนเป็นเจ้าของธุรกิจเปิดอู่ซ่อมรถอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนั้น มีปัญหามากกิจการขาดทุนและมีปัญหาทำงานไม่เสร็จมีเรื่องกับลูกค้ามีเรื่องกับพี่น้องที่ ไปใช้บริการเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีการคอมเพลนมีการต่างๆมากมายจนวันหนึ่งผมและภรรยาได้เรียกสองคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจอู่ซ่อมรถนั้นมานั่งคุยและจากการพูดคุยเรารู้ว่าการเป็นเจ้าของธุรกิจอู่ซ่อมรถนั้นไม่ใช่เชฟของเขาไม่ใช่ ของประทานหรือไม่ใช่ความสามารถของเขาแต่ความสามารถของเขาเนี่ยน่าจะไปเป็นพนักงานในศูนย์รถ ต่างๆจะดีกว่าผมก็เลยแนะนำทั้งสองคนซึ่งเป็นช่างว่าขอให้ไปทำงานที่เป็นช่างของศูนย์ซ่อมรถที่ใหญ่ๆบริษัทในภูเก็ตในที่สุดแล้วเขาเชื่อฟัง สามีไปทำงานเป็นหัวหน้าช่างของศูนย์ซ่อมรถยี่ห้อหนึ่งภรรยาไปทำงานเป็นช่างของศูนย์ซ่อมรถยี่ห้อหนึ่งเงินเดือนรวมกันรายได้มากกว่าตอนที่ทำธุรกิจเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถด้วยตัวเองเสียอีกและไม่มีใครต้องมาบ่นไม่มีเรื่องกับพี่น้องไม่ต้องถูกคอมเพลนนี่เขาเชื่อฟังเขาก็เป็นครับได้รับผลที่ดี เราก็มีตัวอย่างของที่ไม่เชื่อฟังแล้วก็ไม่ได้รับผลดีได้รับผลร้ายเราก็บอกคล้ายๆกันในครอบครัวหนึ่งว่าอย่าไปทำเลยว่าเขาไม่เหมาะกับการเป็นเจ้าของกิจการแต่เขาก็ฟังและเขาก็ไม่เชื่อฟังแล้วเขาก็ไปลงทุนและไปแอบลงทุนโดยไม่บอกให้เรารู้มารู้ทีหลังก็คือธุรกิจนั้น ล้มเหลวไปไม่ได้เสียแล้วไม่ใช่เพราะเขาไม่ดีแต่ว่าเชฟของเขาของประธานของเขาอาจจะไม่เหมาะพระเจ้าสร้างเรามาแตกต่างกันไม่ใช่ว่าคนหนึ่งประสบความสำเร็จในการทำบางสิ่งบางอย่างแล้วเราจะบอกว่าถ้าเขาประสบกับความสำเร็จได้เราก็จะประสบกับความสำเร็จได้เพราะเราเป็นคนเหมือนกันการพูดแบบนี้คือการไม่สนใจในเรื่องของประธานความสามารถการทรงเรียกบุคลิกลักษณะประสบการณ์หรือที่เรียกว่าเชฟซึ่งพระเจ้าใส่ไว้ในแต่ละบุคคลที่แตกต่างกันดังนั้นเป็นไปได้ไหมครับที่ความทุกข์ยากลำบากที่เกิดขึ้นของเราในตอนนี้กับตัวเราและครอบครัวของเราบางคนนะครับอาจจะเกิดขึ้นจากการไม่เชื่อฟังพระเจ้าในอดีตของเรา พี่น้องครับเราเปลี่ยนแปลงอดีตไม่ได้แต่เราเปลี่ยนแปลงอนาคตของเราได้โดยเริ่มต้นเชื่อฟัง ก็คือการหว่าน ในปัจจุบันนี้เพื่อจะได้รับพระพรก็คือการเก็บเกี่ยวในอนาคตเพราะตอนนี้สิ่งที่เรากำลัง เป็นอยู่นี้คือเราเก็บเกี่ยวการไม่เชื่อฟังในอดีต ถ้าเราจะ หว่านการเชื่อฟังลงไปก็คือในอนาคตเราจะเก็บเกี่ยวการเชื่อฟังในอนาคตของเราดังนั้นเราสามารถจะแก้ อนาคตได้แต่เราไม่สามารถจะแก้ปัญหาในอดีตได้พี่น้องซึ่งกำลังถูกตีสอนหรือได้รับผลจากการไม่เชื่อฟังบางสิ่งบางอย่างอยู่ผมมีข้อแนะนำอย่าต่อว่าพระเจ้าในความทุกข์ในความยากลำบากที่เกิดขึ้นจากการไม่เชื่อฟังในอดีตของเราเองอย่าต่อว่าพระเจ้าอย่าโมโหพระเจ้าแต่ให้กลับใจใหม่และขอบพระคุณพระเจ้าเสมอและเริ่มต้น เชื่อฟังพระเจ้าเริ่มต้นเชื่อฟังผู้รับใช้ของพระเจ้าที่แนะนำเราในบางเรื่องทีละเล็กทีละน้อยเป็นการหว่านการเชื่อฟังและรอคอยที่จะเก็บเกี่ยวผลดีที่เกิดขึ้นจากการเชื่อฟังในอนาคต ถ้าพี่น้องบ่นต่อว่าพระเจ้า ที่ตีสอนท่านที่ทำให้ท่านต้องลำบากและมีรากขมขื่นกับพระองค์นั่นก็แสดงว่าพี่น้องกำลังหว่านสิ่งไม่ดีในปัจจุบันของเราเพิ่มเข้าไปอีก ถูกตีสอนเพราะทำบาป และในระหว่างการตีสอนนั้นยังต่อว่าพระเจ้ายังมีลาภขมขื่นกับพระเจ้ายังประชดประชันพระเจ้านั่นก็เพิ่มการหว่านสิ่งที่ไม่ดีลงไปถ้าเป็นอย่างนั้นอนาคตของเราก็จะเป็นเหมือนกับปัจจุบันของเราคือเราจะต้องทนทุกข์ตลอดชีวิต วิธีตัดวงจรแห่งคำแช่งสาป ก็คือการ ขอบพระคุณพระเจ้าเสมอแม้เราอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเพราะการตีสอนเพราะว่าถ้าเกิดเราบ่นถ้าเราไม่เล่าขมขื่นวงจรนี้ก็จะย้อนกลับมาหาเราอีกในอนาคตอีกห้าปีอีกสิบปีข้างหน้าเราก็จะอยู่ในความยากลำบากเหมือนเดิม เราจะตัดวงจรเราจะไม่เก็บเกี่ยวอะไรเราก็ต้องไม่หว่านอันนั้นเราจะไม่เก็บเกี่ยว การยากลำบากเราก็จะไม่หว่านการไม่เชื่อฟังการบ่นการต่อว่าพระเจ้าเราต้องตัดวงจรต้องหว่านสิ่งใหม่ก็คือหว่านการเชื่อฟังต้องหว่านการขอบพระคุณเสมอ เพื่อ อีกไม่กี่ปี ข้างหน้านี้สิ่งที่เราหว่านคือการเชื่อฟังและการขอบพระคุณก็จะกลายเป็นต้นไม้ที่เราจะเก็บเกี่ยวผลสิ่งที่ดีได้ อย่าลืมนะครับเราไม่สามารถจะเปลี่ยนอดีตของเราได้ แต่เราสามารถจะเปลี่ยนอนาคตของเราได้ ถ้าปัจจุบันนี้ ความทุกข์ยากที่เราเป็นอยู่นี้เกิดจากการหว่านสิ่งที่ไม่ดีในอดีตของเรา ขอให้เราเริ่มต้นหว่านสิ่งที่ดี การเชื่อฟังการขอบพระคุณตั้งแต่ เวลานี้เพื่อในอนาคตอีกไม่นาน หลังจากนี้เราจะได้เก็บเกี่ยวผลดี อาเมนไหมครับ อาเมนให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่เรารู้ว่าเราจะสามารถตัดวงจร คำแช่งสาปที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้ถ้าบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น กับเรา ในตอนนี้เป็นผลมาจากการไม่เชื่อฟังในอดีตขอพระเจ้าให้เราตัดวงจรนั้นจะไม่เกิดขึ้นในอนาคตนั่นคือเราจะไม่หว่าน ผลไม้หรือเมล็ดพันธุ์แห่งการไม่เชื่อฟัง เพื่อเราจะได้ไม่ต้องเก็บเกี่ยวผลของการไม่เชื่อฟังแต่เราจะหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งการเชื่อฟังเพื่อในอนาคตเราจะเก็บเกี่ยวผลไม้แห่งความเชื่อฟังขอพระเจ้าโปรดพูดกับคนที่กำลังอยู่ในความยากลำบากตอนนี้ให้เขามีใจขอบพระคุณไม่บ่นต่อว่าในความผิดที่เกิดขึ้นจากตัวเขาเองแต่มีใจขอบพระคุณพระเจ้าและเริ่มต้นเชื่อฟัง พระวจนะเริ่มเชื่อฟังคำหนุนใจจากผู้เลี้ยงของเขาเพื่อเขาจะเก็บเกี่ยวสิ่งที่ดีในอนาคตขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เราจะอธิษฐานเผื่อคนที่ไม่สบายหรือเจ็บป่วย พระคัมภีร์ลูกาบทที่เก้าข้อที่หนึ่งข้อที่สองบอกว่าเราทุกคนที่เป็นคริสเตียนมีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการที่เกิดขึ้นในร่างกายของตนเองและบุคคลอื่น ถ้าเรามีสิทธิอำนาจเมื่อเราออกคำสั่ง มันก็ต้องเชื่อฟังเรา อาเมนไหมครับ วินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีแห่งสิทธิอำนาจและความเชื่อให้ท่านรับด้วยความเชื่อเมื่ออธิษฐานจบแล้วโรคภัยไข้เจ็บจะหาย อาเมนไหมครับ พร้อมนะครับ ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการ บัดนี้เราขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราและร่างกายของพี่น้องคนอื่นๆ ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าจงออกไป ร่างกายจงแข็งแรงสมบูรณ์ โรคภัยไข้เจ็บจงออกไปจากร่างกายทุกร่างกายเดี๋ยวนี้อาเมน ขยับตัวทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อนครับ ถ้าท่านเชื่อท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า อย่าลืมนะครับ ซ้ายมือของท่านก็จะมี คิว อาร์ Code เมื่อท่านสแกนหรือถ่ายรูปก็จะพบกับเมนูที่เป็นประโยชน์ต่อฝ่ายวิญญาณของท่าน อย่าลืมส่งลิงก์มานาจารย์ใหญ่ไปให้คนที่ท่านคิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับ หลังจากฟังจบแล้วนึกถึงคนบางคนและส่งไปให้เลยครับ เขาอาจจะอยู่ในที่ไม่มีโบสถ์หรือมีโบสถ์แต่เขาไปโบสถ์ไม่ได้ ก็ให้เขากดติดตามทุกๆวัน เก้าโมงเช้ายกเว้นวันอาทิตย์จะมีการถ่ายทอดสดทาง เฟซบุ๊ก ของคริสตจักร ถ้าไม่มีเวลามาตอน เก้าโมงยังเข้ามาดูย้อนหลังในช่องทาง YouTube ได้ตลอดเวลา พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้ง พงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานการทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่าเมื่อเศร้าตรมอย่าเมื่อชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน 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 พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข